กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับพี่วันนี้กลับมาพบกับทางช่องเรานะครับใจรักพระเครื่องนะครับพี่ สำหรับพี่ๆ FC ท่านไหนนะครับที่อยากจะเช่าพระนะครับสนใจโทรได้ที่เบอร์โทร 095-465-5834 นะครับพี่ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร 095-465-5834 นะครับพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวมาเริ่มรายการออเดิร์ฟกันนะครับพี่วันนี้มีพระบูชาพระพุทธชินราชนะครับพี่เป็นพระพุทธ รูปบูชานะพระพุทธชินราชนะครับพี่ขนาดหน้าตักประมาณ5นิ้วได้นะพี่นะผมว่าองค์นี้น่าจะ5นิ้วนะพี่นะ ถ้าผิดพลาดยังไงประมาณ เนี่ยพี่เป็นพระแท้นะครับพี่เป็นพระแท้ดูง่ายๆนะครับเป็นพระพุทธรูปบูชานะครับพระพุทธชินราชนะพี่นะขนาดหน้าตักน่าจะไม่เกิน5นิ้วนะครับพี่ เป็นพระที่แบบว่าได้มาบ้านๆหิ้งๆเลยนะครับ ผิวจัดดีมากนะครับพี่องค์นี้แล้วไอ้ซุ้มเรือนแก้วคนนี้ถอดได้นะครับพี่ซุ้มเรือนแก้วถอดออกได้นะครับ เนี่ยพี่แยกออกมาถอดแบบนี้ได้นะครับ แบบนี้เดี๋ยวผมใส่ไอ้ซุ้มก่อนนะครับพี่ แบบนี้น่าจะเป็นพระปี 2500 ขึ้นมาแล้วนะครับพี่แต่เป็นพระแท้ดูง่ายๆนะพี่ยังมีไอ้คราบ ขี้แมงมุมอยู่เลยนะครับพี่ที่เป็นจุดๆจ้ำๆนะพี่นะ แบบนี้ผมเอา 3,000 ครับพี่สำหรับพระ บูชาหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับเปิดไว้ 3,000 นะครับพี่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับพี่เป็นพระบูชาขนาดหน้าตักน่าจะประมาณ ไม่เกิน5นิ้วนะพี่นะน่าจะประมาณนั้นนะพี่ เดี๋ยวสนใจก็ทักมา สอบถามได้นะครับพี่ทักมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่1นะพี่รายการที่1นะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับพี่อันนี้น่าจะเป็นพระใหม่นะพระใหม่นะเป็นพระพุทธชินราช มีโค้ดตอกใต้ฐานแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดู เนี่ยพี่ดูรอยตอกโค้ดกันดีกว่าครับมีตอกโค้ดลงไปแบบนี้พี่ เป็นพระแท้นะครับแบบนี้เป็นพระแท้แน่นอนนะครับ159นะครับลงท้ายด้วยเลข9เลขสวยมากนะครับพี่ แบบนี้เป็น พระหล่อนะครับพี่เป็นพระหล่อพระพุทธชินราชนะครับแบบนี้ สวยๆเลยพี่มีโค้ดตอกที่ด้านหลังอีกนะครับ เนี่ยแบบนี้พี่ดูง่ายๆนะครับพี่พระแบบนี้ดูง่ายๆนะครับองค์นี้เอามาแบ่งปัน500ครับพี่เอา500บาทนะครับพี่สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมารายการที่2นะครับพี่รายการที่2เป็นเหรียญ หลวงปู่โต๊ะนะครับปี12นะพี่น่าจะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่กะไหลทองนะครับพี่แล้วองค์นี้เหมือนจะมีรอยจานนะครับพี่มีรอยจานนะครับแล้วพี่ดูนะพี่ใบหน้าใบตาติดชัดนะครับพี่ ดูจานนะพี่จานทั่วองค์นะครับ เหรียญกระไหลทองเดิมสวยมากนะครับพี่กระไหลเดิมๆสวยมากนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะเหรียญนี้ผมเอา 1,500 นะครับพี่เอา 1,500 บาทนะครับ ต่อมารายการที่3นะครับพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบยนะครับพี่เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมหลวงพ่อโบยนะครับ แบบนี้เป็นพระหล่อเนื้อทองผสมแบบว่าเนื้อจัดๆเลยนะพี่นะหล่อได้แบบดีมากนะครับพี่เป็นธรรมชาตินะครับพี่และดูง่ายเลยนะครับ ผิวพรรณแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับพี่สำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อโบย หลังกงจักรนะครับพี่เหรียญนี้ผมเอา 1,000 ถ้วนแล้วกันครับพี่ เอา 1,000 ถ้วนนะครับพี่สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมารายการที่4นะพี่รายการที่4นะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับอันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่รอดนะครับพี่ เอ้ยไม่ใช่หลวงปู่รอดน่าจะเป็นสายวัดกลางบางแก้วนะครับพวกน่าจะเป็นของหลวงปู่บุญนะพี่หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วอะไรเงี้ยพี่หลวงปู่เพิ่มอะไรประมาณเนี้ยพี่นะไม่ใช่หลวงปู่รอดนะพี่นะเมื่อกี้พูดผิดขออภัยด้วยนะครับพี่ดูเชือกนะพี่ดูรักเก่าๆมันๆแบบนี้นะครับพี่สำหรับเบี้ยแก้ลูกนี้นะครับสาย วัดกลางบางแก้วนะครับเอา 1,400 ครับพี่เอา 1,400 นะครับพี่ เขย่ามีเสียงนะพี่มีปลอดวิ่งอยู่ข้างในนะครับ ต่อมารายการที่5นะครับรายการที่5เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่2478นะครับเหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะครับพี่เหรียญหล่อเก่าเนื้อทองผสมนะครับผิวออกมันเทศแล้วนะครับพี่ผิวจัดมากนะครับองค์นี้เป็นพระที่ผิวจัดมากนะครับพี่แล้วพี่ดูนะครับ เนื้อเนี่ยเป็นธรรมชาตินะมีคราบเบ้าและข้างๆเนี่ยมีรอยประกบนะครับพี่ มีรอยประกบหน้าหลังของหุ่นเทียนนะครับ แล้วพี่ดูดิ ขนาดพระสภาพใช้ๆนะครับพี่พระสภาพใช้ๆแบบว่า ยังดูง่ายนะครับพี่ผิวพรรณ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับเหรียญนี้ผมเอา 1,800 ครับพี่เอา 1,800 นะครับสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระหลวงพ่อปานขี่ไก่หาง3เส้นนะครับพี่ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับพี่อันนี้เป็นพระเนื้อดินเผานะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคพิมพ์ขี่ไก่หาง3เส้นนะครับไม่ใช่หางพวงนะครับพี่แล้วพี่ดูเนื้อพระนะครับเนื้อพระเก่ามากครับพี่เนื้อพระเก่ามากเป็นพระเนื้อดินเผานะครับแบบนี้ แล้ว มีการอุดผงด้านบนนะครับพี่มีการอุดผงด้านบนนะครับที่เป็นรอยรูงัดนะครับพี่เนื้อหาจัดจ้านผิวพรรณดีๆแบบนี้ผมเอา900ครับพี่ องค์นี้เอา900ครับ ต่อมานะครับรายการที่7นะครับพี่รายการที่7เป็นพระหลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโต กุบางกระทิงนะครับพี่กุบางกระทิงนะครับแล้วพี่ดูเนื้อหานะพี่ เนื้อดินนะครับพี่เป็นพระเนื้อดินนะครับมีคราบราคราบกุนะพี่คราบราดำขึ้นเลยนะพี่คราบราดำขึ้นเลยนะครับ แล้วพี่ดูนะพี่นะมีเลี่ยม จับขอบเงินวินเทจโบราณโบราณแบบนี้มาด้วยนะครับพี่เนี่ยแบบนี้ถือว่าเป็นพระเก่านะครับพี่แค่เลี่ยมเนี่ยก็หลายสิบปีแล้วนะครับพี่แค่อายุการเลี่ยมแบบนี้ก็หลายสิบปีนะครับ องค์นี้ผมเอา 1,000 ถ้วนแล้วกันครับพี่สำหรับหลวงพ่อโต กุบรังกระทิงนะครับจังหวัดอยุธยานะครับพี่เนื้อหาจัดจ้านดีนะครับสวยงามครับพี่ ต่อมานะเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับพี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ แล้วเดี๋ยวมาดูเนื้อหาพระนะครับเป็นพิมพ์นิยม A นะครับพี่แล้วพี่ดูเนื้อหาจัดจ้านมากนะครับ พระหล่อโบราณเนื้อหาจัดจ้านมากนะพี่แบบนี้ผิวแบบนี้นี่ ต้องได้อายุนะครับถึงจะ ผิวเป็นแบบนี้พี่พระต้องมีอายุค่อนข้างมากนะครับผิวถึงจะจัดจ้านแบบนี้พี่ พี่ๆทุกท่านรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า พี่ๆทุกท่านก็เป็น นักสะสมพระนะครับต้องรู้อยู่แล้วนะพี่ว่าพระเนื้อหาแบบนี้อายุนานนะครับพี่อายุเก่านะครับ สำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้นะครับพี่ผมเอา 1,500 ครับพี่เอา 1,500 ต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะครับพี่เหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเก่านะครับพี่เหรียญเก่าแล้วพี่ดูนะครับความคมของพื้นเหรียญนะครับ ความคมของเส้นสายลายพิมพ์ต่างๆนะพี่นะพื้นเหรียญตึงๆคมๆนะพี่พื้นเหรียญตึงๆคมๆนะครับ แล้วพี่ดูนะครับ ดูยันนะพี่แล้วพี่ดูนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ขอบเบ็ดนะพี่มีขอบเบ็ดนะครับทางด้านหลังนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกันเหรียญนี้นะครับผมเอา 1,600 ครับพี่เอา 1,600 นะครับ ต่อมานะเป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ พระนางพญาพิมพ์ใหญ่นะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นพระเนื้อดินนะพี่แล้วพี่ดูคราบกรุนะครับที่เกิดขึ้นนะครับกับองค์พระนะครับพี่เป็นธรรมชาตินะครับพี่สำหรับคราบกรุแล้วพี่ดู พวกสังกตินะครับดูวงแขนนะพี่ สวยงามนะครับพี่สำหรับองค์นี้สวยงามมากนะครับแล้วพี่ดูนะครับพี่คราบกรุนะครับแล้วพี่ดูเม็ดแร่มวลสารต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นกับ เนื้อพระนะครับพี่เป็นธรรมชาตินะพี่ แบบนี้ผมเอา900ครับพี่สำหรับนางพญาองค์นี้เอา900ครับ ต่อมานะครับพี่ เป็นรายการที่11นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ แบบนี้เดี๋ยวมาดูเนื้อหาพระนะครับพี่มีค่าปลาดำนะครับแล้วเป็นพระเนื้อดินนะครับพี่เป็นพระเนื้อดินนะครับมีค่าปลาคาบกุขึ้นนะครับข้างหลังเป็นรอยลายนิ้วมือกดลงมาแบบนี้นะครับพี่เป็นรอยลายนิ้วมือกดลงมาแบบนี้นะครับองค์นี้ผมเอา 1,000 ครับพี่สำหรับพระผงสุพรรณองค์นี้ผมเอา 1,000 นะครับพี่ สวยๆคมๆแบบนี้พี่ใบหน้าใบตาติดชัดนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้1นะครับพี่เนื้อผงใบลานนะครับแล้วมีฝังตะกรุดนะครับพี่มีตะกรุดฝังนะครับ เนี่ยพี่ดูดิดู นิ้วดิพี่ดูนิ้วหลวงพ่อนะครับพี่เรียงชิดติดกันแบบนี้เลยนะพี่คมๆเลยพี่แล้วพี่ดูนะครับ ความคมนะพี่ของวงแขนของร่องแข้งนะพี่คมๆแบบนี้เลยเราพลิกมาดูด้านหลังนะดูยันต่างๆนะพี่นะดูธรรมชาตินะครับพี่ดูธรรมชาติสำหรับพระปิดตาจัมโบ้1องค์นี้ผมเอา 1,600 นะครับพี่ เอา 1,600 นะครับพี่สวยๆแบบนี้พี่ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อมานะพี่เป็นรายการเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับพี่อันนี้เป็นเขี้ยวเสือที่แบบว่าอยู่ในเลี่ยม ตลับ ห่วงเชื่อมสามเหลี่ยมแบบนี้นะพี่นะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะพี่นะเป็นเสืออ้าปากนะครับตัวนี้เป็นเสืออ้าปากครับตัวนี้ผมเอา 2,000 นะครับพี่เอา 2,000 นะครับพี่ดูนะพี่นะตาลูกเต๋านะครับอ้าปากแบบนี้พี่ ตัวนี้เอา 2,000 นะครับพี่สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับที่ 095-4655834 นะครับพี่ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่หรือว่าจะโทรมาต่อราคาก็ยินดีนะครับ ต่อมารายการที่14นะครับพี่14เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับพี่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเหรียญนี้ผมเอา800แล้วกันครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับสภาพก็ผ่านการใช้มานะครับพี่แต่ความคมความตึงเนี่ยยังเห็นอยู่นะพี่แล้วพี่ดูรอยตัดฉีกๆแบบนี้นะครับ ตัดฉีกๆแบบนี้นะพี่แล้วพี่ดูนะพี่ ยันนะครับความคมนะพี่ของพื้นเหรียญนะครับ เดี๋ยวพี่ดูรอยตัดนะพี่ แบบนี้เอา800นะครับพี่เอา800ต่อมานะพี่เป็นพระหลวงปู่ทวดออกวัดห้วยมงคลนะครับปีหลังๆแล้วครับพี่ข้างหลังก็ข้างหน้าเป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพิมพ์ใหญ่ๆนะครับพิมพ์ใหญ่เส้นสังกติคมชัดลึกแบบนี้พี่นะเม็ดบัวต่างๆคมชัดลึกนะครับ แล้วมาดูด้านหลังนะครับพี่ข้างหลังเป็นหลวงปู่ทวด แบบว่าพิมพ์เล็กนะครับพี่แปะอยู่ทางด้านหลังนะครับแบบนี้พี่ออกวัดห้วยมงคลนะครับ องค์นี้แบ่งปันกันเลยนะพี่นะ400นะครับพี่เอา400ต่อมานะพระสมเด็จนะพี่นะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่อยู่ในเลี่ยมวินเทจนะครับอยู่ในเลี่ยมวินเทจนะพี่นะแล้วพี่ดูเนื้อก่อน พี่ดูเนื้อซะก่อนนะพี่นะ อันนี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะพี่ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมถอดแว่นมองแป๊บนึงนะครับพี่ โอ้แบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นบางขุนพรหมนะพี่นะเพราะว่ามีคราบกรุนะครับพี่มีคราบกรุขึ้นแบบนี้พี่ สำหรับองค์นี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่สวยงามนะครับพี่เป็นพระพิมพ์ใหญ่สวยงามนะครับ แล้วพี่ดูนะครับเนื้อหานะครับมีความแข็งแกร่งนะครับพี่เนื้อเก่าแก่งนะครับ มีความเป็นธรรมชาตินะพี่สำหรับสมเด็จองค์นี้ผมเอา 1,700 ครับพี่เอา 1,700 นะครับพี่ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับพี่น่าจะเป็น รุ่นแรกป่ะพี่นะไม่แน่ใจนะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับสภาพใช้ๆนะพี่เหรียญผ่าน ประสบการณ์มาอยู่แล้วนะครับพี่เหรียญแบบนี้แบบใช้ๆแบบนี้พี่มีประสบการณ์มาอยู่แล้วนะครับ พี่ดูนะพี่นะความตึงความคมของเหรียญนะพี่นะถึงแม้ช้ำๆเนี่ยก็ยังตึงยังคมนะพี่นะเหรียญนี้ผมเอา900แล้วกันครับพี่เอาไม่ข้ามพันเอา900ครับพี่ ต่อมานะครับเป็นพระเจ้า10ทิศนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะปี2512นะครับพี่ อันนี้เป็นเหรียญตึงๆคมๆนะครับพี่เหรียญตึงๆคมๆเลยนะครับพี่เป็นเหรียญปั๊มนะครับพระเจ้า10ทิศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับปี2512นะครับพี่สำหรับเหรียญนี้เอามาแบ่งปันกันในราคา 1,000 บาทนะครับ เอา 1,000 เท่านั้นนะครับพี่ทักเข้ามาได้โดยด่วนนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะพี่ ต่อมานะครับเป็นพระปิดตาเนื้อไม้แกะนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังพี่นะก้นอุชานรงค์มีการลงชาติจุ่มลักแปะทองเก่านะครับพี่แล้วพี่ดูนะครับเนื้อหาเก่าๆสาระดีๆแบบนี้นะพี่นะ เป็นพระเนื้อจัดมากนะพี่เป็นพระเนื้อจัดเนื้อเก่านะสำหรับเนื้อไม้แกะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังองค์นี้นะครับพี่ผมเอา800แล้วกันครับเอา800นะพี่นะแบบเนี้ย ต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับวัดพะเนียงแตกรุ่นแรกนะครับพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นแรกนะครับ แล้วพี่ดูนะพี่เป็นพระหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับโลหะดีมากครับพี่เนื้อโลหะหล่อเก่าดีมากแล้วผิวออกดำๆนะครับพี่พระหลวงพ่อทาเนี่ยจะไม่ออกเหลืองจี๊ดจ๊าดนะครับสำหรับหลวงพ่อทารุ่นแรกนะจะออกดำๆแบบว่าไม่ไหม้แบบนี้พี่ สำหรับเหรียญหลวงพ่อทาเหรียญนี้เอา 1,500 ครับพี่ 1,500 นะครับพี่ เดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงนะครับต่อมานะครับพี่ รายการที่21นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับพี่เป็นเหรียญ เหรียญเล็กๆนะครับห่วงเชื่อมปั๊มข้างกระบอกนะครับพี่แล้วพี่ดูนะครับความตึงความคมของเหรียญนะครับพี่ดูเส้นซุ้มนะครับพี่ดูวงแขนนะครับ ความตึงความคมเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับพี่ พระปฏิมา กร อะไร พ่อวัดบ้านแหลมนะครับพี่ แบบนี้ผมเอา 1,400 ครับพี่เอา 1,400 นะครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับต่อมานะเป็นเหรียญหล่อ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับสร้างล้อพิมพ์หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับแบบนี้พี่เป็นพระหล่อเนื้อทอง ผสมนะพี่หลวงพ่อโบ้ยนะครับพี่หลวงพ่อโบ้ยนะแบบนี้เนื้อหาจัดมากนะพี่เป็นพระหล่อโบราณเนื้อหาจัดมากนะครับ พี่ดูนะพี่นะการหล่อโบราณนะพี่นะ ความเป็นธรรมชาติของเนื้อนะครับสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อโบ้ยเหรียญนี้นะพี่ ผมเอาราคาแบบว่า ไวๆเลยนะพี่นะเอาไวๆเลยนะ เอา 1,200 บาทครับพี่เอา 1,200 บาท ต่อมารายการที่23นะครับพี่เป็นเหรียญหล่อเก่านะครับอันนี้ผมไม่ทราบเกจินะพี่เป็นเหรียญหล่อพระ นั่งแบบนี้พี่ แล้วมีอายุแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญนี้ผมไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะพี่นะ แล้วพี่ดูดิเนื้อโลหะดีมากนะครับเก่ามากนะพี่นะเป็นห่วงหูในตัวด้วยนะครับพี่เชื่อมหูห่วงในตัวนะครับ24กว่าๆนะพี่การสร้างพระแบบนี้เป็นพระยุค2400กว่าๆนะพี่แต่ผมไม่ทราบว่าออกสำนักไหนนะครับ ผมเอา800แล้วกันครับพี่เอา800แล้วกันครับพี่สวยๆเนื้อหาดีๆแบบนี้พี่ ต่อมานะเป็นพระผงแหวกม่านนะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่วัดโคสิตารามนะครับพี่ แล้วเดี๋ยวพี่ดูนะพี่ อยู่ในเลี่ยมวินเทจเก่าๆนะครับพี่เนี่ยส่องลงไปจะไม่ค่อยเห็นพระเท่าไหร่นะพอดีว่าพลาสติกมันขุ่นมัวนะพี่เนื่องจากเลี่ยมน่าจะเป็นหลายสิบปีแล้วครับพี่ น่าจะหลายสิบปีนะครับจากการเลี่ยมแบบนี้พี่ สำหรับแหวกม่านหลวงพ่อกวยองค์นี้ผมเอา 1,500 นะครับพี่เอา 1,500 นะครับ ต่อมานะเป็นพระพุทธชินราชนะครับพี่เป็นพระพุทธชินราช อันนี้เป็นพระยุคหลังๆแล้วนะครับพี่เป็นพระยุคหลังๆปี 2530 ขึ้นมานะผมว่านะน่าจะเป็น 2530 ขึ้นมานะ แล้วพี่ดูนะพี่มีต่อโค้ดธรรมจักรกับอกเรานะครับแบบนี้เป็นพระแท้แน่นอนนะพี่ดูง่ายๆแบบนี้พี่แล้วข้างหลังมีโค้ดแบบนี้พี่องค์นี้ผมเอา400ครับพี่ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับเอา400เท่านั้นนะครับพี่แบ่งมุมแบ่งทางกันไปนะครับ หรือว่าไว้ศึกษาใช้พุทธคุณก็ดีเลยนะครับพี่ ต่อมานะครับพี่เป็นเหรียญพระธรรมจักรออกวัดพระธรรมมูลนะครับพี่จังหวัดชัยนาทนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าร่วมปลูกเสกนะครับพี่ แล้วเป็นเหรียญปั๊มข้างเลื่อยนะครับพี่เป็นเหรียญปั๊มข้างเลื่อยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ไป กราบขอพรหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะพี่ก็ จะผ่านวัดพระธรรมมูลนะพี่ก่อนเข้าวัด ปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่อยู่เหมือนอยู่บริเวณภูเขานะพี่นะเป็นเขาอะพี่ผมได้มีโอกาสไปกราบ หลวงปู่สุขก็ได้ผ่านวัดนี้เหมือนกันนะครับแต่วันนั้นไม่ได้แวะนะครับพี่ ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากวัดปากคลองเท่าไหร่นะครับพี่พี่ๆท่านใดมีเวลาเข้าไปก็ แวะเวียนไปกราบไหว้สักการะบูชากันได้นะครับสำหรับเหรียญนี้ผมเอา 1,500 ครับพี่ ต่อมาเป็นพระปิดตานะครับ จัมโบ้2นะครับพี่พระเนื้อผงใบลานนะครับพี่พระเนื้อผงใบลานหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับพี่อันนี้เป็นพระปิดตาจัมโบ้2นะครับมีฝังตะกรุดนะครับพี่มีฝังตะกรุดนะครับเนี่ย แล้วพี่ดูนะครับเนื้อหาสาระดีมากครับพี่เนื้อหาสาระดีมากนะครับองค์นี้ผมเอา 1,700 ครับพี่ หลวงปู่โต๊ะองค์นี้ผมเอา 1,700 ครับพี่เนื้อผงใบลานนะครับ สวยๆงามๆเลยพี่นะ ต่อมาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับพี่เป็นเหรียญหล่ออันนี้ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนนะพี่แต่เป็นหล่อเก่าเนื้อทองผสมนะครับพี่เหรียญใช้ช้ำๆหน่อยนะครับเหรียญใช้ช้ำๆหน่อยหลังเป็นยันแบบนี้พี่แล้วมีห่วงชื่อไอห่วงหูในตัวเลยนะพี่ห่วงหูในตัวเลยนะครับแบบนี้พี่ สำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับวัดศรีสะทองนะครับเหรียญนี้ผมเอา 1,200 ครับพี่เอา 1,200 ครับพี่ ต่อมานะเป็นพระลีลาเชยคางกำแพงเพชรนะครับพี่เป็นพระลีลาเชยคางกำแพงเพชรนะครับแล้วพี่ดูเนื้อนะพี่ดูคราบกรุนะครับ ที่ติดอยู่กับผิวพระนะพี่แล้วพี่ดูแร่มะขามลอยแบบนี้พี่แร่มะขามลอยๆแบบนี้นะพี่นะ เนี่ยดูง่ายๆแบบนี้นะนี่นะพี่นะพระนะดูง่ายๆนะพี่คราบกรุ คราบแร่มะขามนะครับมีให้เห็นเด่นชัดนะเป็นพระลีลาเชยคางจังหวัดกำแพงเพชรนะครับองค์นี้ผมเอา700ครับพี่เอา700นะครับ ต่อมาเป็นพระสมเด็จนะพี่อันนี้น่าจะเป็นของวัดระฆังนะครับพี่ดูหลังดิ เนี่ยพระแอนแอนหน่อยนะพี่นะพระแอนแอน นิดนึงนะพี่นะเป็นธรรมชาติดีนะครับ สมเด็จองค์นี้เป็นธรรมชาติดีมากนะแล้วพี่ดูวงแขนนะพี่นะ ดูอกนะพี่นะเนื้อเนี่ยหนึบนุ่มนะพี่มีความแก่งเก่านะครับ พี่ดูนะครับหลุมโพรงต่างๆนะครับพี่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะพี่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วพี่ดูเม็ดเนื้อหามวลสารนะครับ แบบนี้นะพี่นะแบบนี้นะพี่นะองค์นี้ผมเอา 2,000 แล้วกันครับพี่เอา 2,000 แล้วกันครับพี่องค์นี้สวยสมบูรณ์มากครับ แล้วเนื้อหาดีมากครับเอา 2,000 นะครับพี่สำหรับสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับ ต่อมานะครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพี่ปี 2506 เนื้ออัปปาก้านะครับ เป็นเหรียญแบบว่า กลมๆใหญ่ๆแบบนี้พี่เนื้ออัปปาก้าผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเหรียญอะไรนะครับแต่เหรียญเนี่ยตึงคมนะครับดูง่ายนะครับพี่เหรียญตึงคมดูง่ายนะพี่ แบบนี้พี่ดูดิเหรียญตึงๆคมๆนะครับดูง่ายๆเลยพี่ เดี๋ยวพี่ดูดิ สำหรับเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปี 2506 เหรียญนี้นะพี่นะผมเอา 1,300 แล้วกันครับพี่ เอา 1,300 แล้วกันครับพี่เอาไว้แบ่งปันกันนะครับพี่เอาไว้แบ่งปันกัน ต่อมานะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะเป็นเหรียญหล่อเนื้อตะกั่วนะพี่ ของเมื่อวานเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้เป็นอีกองค์นึงนะครับคนละองค์กันนะพี่นะ มีขนาดย่อมเยาลงมานะครับพี่แต่เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเช่นกันนะครับข้างหลังมีรอยจานนะครับพี่แล้วพี่ดูห่วงเนี่ยหูในตัวนะพี่มีหูห่วงเชื่อมมาในตัวแบบนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่ดูนะ ดูนะพี่นะคราบตะกั่วเก่านะพี่นะ คราบตะกั่วเก่าๆแบบนี้พี่ เอา 1,200 แล้วกันครับพี่เอา 1,200 แล้วกันครับพี่ ต่อมานะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับพี่ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเขียวๆแบบว่าเป็นพระหล่อแบบเนื้อจัดดีมากนะพี่สำหรับหลวงพ่อทับวัดอนงนะข้างหลังมีจานยันแบบนี้พี่ข้างหลังมีจานยันแบบนี้เอา 1,000 ครับพี่เอา 1,000 ถ้วนๆนะครับพี่ ต่อมานะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่เป็น เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะแล้วพี่ดูเนื้อนะพี่นะเดี๋ยวผมให้พี่ดูเนื้อช้าๆชัดๆเลยนะครับพี่ สำหรับ จอบเก่าหล่อเป็น100 ปีแบบนี้พี่ เนื้อหาแบบนี้พี่ผมว่า พระอายุค่อนข้างจะเยอะมากนะพี่พระเนื้อจัดๆแบบเนี้ย เดี๋ยวพี่ดูดิ เนื้อหาจัดจ้านมากนะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะ องค์นี้ผมเอา 1,400 แล้วกันครับพี่อย่ามองข้ามนะครับพี่พระสภาพช้ำๆแบบนี้พี่อย่ามองข้ามนะ 1,400 ถือว่าแบ่งปันกันแบบย่อมเยานะครับพี่ ต่อมานะครับ รายการที่ 35นะครับพี่เป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ รุ่นปืนแตกนะพี่เป็นหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ ออกวัดบางคลานนะครับพี่เป็นพระเอาฉนวนหล่อเก่าโบราณเนี่ยเอามาหล่อเป็นรุ่นนี้นะพี่ปืนแตกปี 2528 นะครับสำหรับองค์นี้ผมเอา400ครับพี่ เอา400นะครับพี่สำหรับปืนแตกองค์นี้เอา400ต่อมานะเป็นพระชัย เป็นพระกิ่ง หลวงพ่อจาดนะครับพี่พระกิ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับข้างหลังเป็นก้นอุแบบนี้พี่เรามีอุดกริ่งนะพี่มีอุดกริ่ง แล้วเดี๋ยวพี่ดูเนื้อพระนะครับ เนื้อพระหล่อทองผสมนะพี่เป็นธรรมชาตินะพี่เก่าๆเลยผิวแห้งๆนะพี่ผิวออกมันเทศนะครับพี่องค์นี้ผิวออกมันเทศและพระเนื้อจัดดีมากครับพี่สำหรับพระกิ่งหลวงพ่อจาดองค์นี้ผมเอา 1,000 ครับพี่เอา 1,000 นะครับ ต่อมานะพี่นะเป็นพระปากน้ำนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะพี่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนนะพี่ไม่ได้ลงแล็กนะครับ ไม่ได้ลงแล็กแบบนี้ผมเอา 1,000 แล้วกันครับพี่เอา 1,000 แล้วกันครับพี่สนใจต่อรองราคาได้เลยนะครับเอา 1,000 ต่อมานะเป็นเหรียญหัวโตหลวงปู่ทวดนะพี่ข้างหลังเป็นอาจารย์ทิมนะพี่ สำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดเหรียญนี้นะพี่เอา 1,000 เช่นกันครับพี่เอา 1,000 เช่นกัน เหรียญเก่าสวยงามแบบนี้พี่เอา 1,000 ครับ ต่อมานะเป็นหมากทุยหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับพี่ นะพี่ดูดิ เป็นหมากทุยนะพี่นะของหลวงพ่อทบแน่นอนนะพี่แบบเนี้ยตีเป็นที่อื่นไม่ได้เลยนะครับพี่ ตีเป็นที่อื่นไม่ได้เลยนะพี่เนี่ยพี่ดูดิเชือกเก่าๆนะพี่นะเชือกเก่าๆแบบนี้พี่แล้วเขย่ามีเสียงดังกึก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 นะพี่นะคล้ายๆเบี้ยแก้นะพี่นะเสียงดัง แบบนั้นนะครับพี่สำหรับลูกนี้ผมเอา800ครับพี่ หมากทุยหลวงพ่อทบนะครับ ต่อมานะครับพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะครับพี่หลวงปู่เพิ่มนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับพี่ ฉลองอายุ92พรรษา70นะพี่ เหรียญเนื้อทองแดงนะครับสวยๆตึงๆคมๆนะครับพี่เหรียญสวยตึงคมมากนะครับเหรียญนี้ผมเอา600แล้วกันครับพี่สำหรับเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะครับเอา600แล้วกันครับพี่ เนี่ยพี่ดูดิความสวยความตึงนะครับเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่น2นะพี่ เหรียญนี้นี่น่าจะถูกการชำระล้างผิวมาบ้างนะพี่อาจจะโดนทำความสะอาดผิวมาบ้างนะครับ ข้างๆเนี่ยมีรอยประกบแบบนี้พี่ชัดเจนนะพี่แล้วเหมือนมีการทำความสะอาดผิวมานิดนึงนะครับสำหรับองค์นี้เอาไม่แพงแล้วแบ่งปันเอา 1,000 ครับพี่เอา 1,000 นะครับพี่สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับรายการสุดท้ายนะเป็นพระ พิมพ์กลางนะครับพี่หลวงปู่ทวดนะครับปี05นะพี่เป็นปั๊มซ้ำนะครับพิมพ์กลางนะพี่เราพี่ดูนะ เนื้อแดงๆแบบนี้เลยนะพี่นะหลังเก็บตะไบเรียบๆแบบนี้พี่ หลังเก็บตะไบเรียบๆแบบนี้พี่ ผมเอา 1,300 แล้วกันครับพี่องค์นี้นะครับหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์กลางนะครับ ยังไงนะพี่นะคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันมาจนจบนะครับสวัสดีครับ